คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิป 7 บาปในวันนี้นะครับ ผมจะมาพาดัตตินเป็ดหรือว่าดัตแอสเซลนะครับ ไปตะลุย PVP ในโหมดสามัญกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไป PVP กันนะครับ อันนี้ผมมาพูดย้ำนิดนึงนะ คือก็ล่าสุดนะครับ นักขุดข้อมูลของเกม 7 บาปของเรานะ เขาก็ได้ไปขุดเจอไฟล์นี้มาครับ นี่สำหรับตรงนี้เนี่ยผมได้พูดไปแล้วรอบหนึ่งในแถบชุมชนของช่องผมนะ แต่ว่าอันนี้ผมเอามาพูดอีกทีละกันเผื่อใครที่ไม่ได้ดูตรงนั้นนะครับสำหรับข้อมูลหลุดล่าสุดนะครับ อันนี้เนี่ยมาจากของฝั่งญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ คือเขาไปขุดเจอไฟล์อันนึงขึ้นมาครับ ซึ่งไฟล์นี้เนี่ยมันชื่อว่า Atlas Attendant Con นะครับ ก็สำหรับคนที่ไปขุดเจอมานะครับเขาบอกว่าข้อมูลไฟล์ปกติทางเกมเนี่ยเขาจะต้องใส่ตามข้อมูลจริงๆใช่ไหมซึ่งไอ้รูปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Re:Zero ใช่ไหมปกติไฟล์เกมเนี่ยมันจะเขียนว่า Re:Zero ครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับไม่ใช่ครับ เพราะว่าไฟล์เกมเนี่ยเขาเปลี่ยนนะครับจาก Re:Zero เนี่ยมาเปลี่ยนใช้คำว่า con แทนครับ KON นะ เพราะผมคิดว่าทางเกมเนี่ยเขาต้องการให้คนที่ขุดไฟล์เกมเนี่ยเจอยากขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่หลุดพ้นสายตาของนักขุดคนนี้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับต้องบอกว่าโอกาสที่ collabo Re:Zero ใกล้เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเช่นกันนะสำหรับตอนนี้นะครับเอาจริงก็ไม่รู้เลยนะว่าจะเป็น Re:Zero หรือว่า Stranger Things นะครับอันไหนจะเข้ามาก่อนมาหลังนะ แต่ที่แน่ๆผมคิดว่าอีกไม่นานแล้วครับ มันจะต้องเข้าเกมอย่างแน่นอนนะ เพราะตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟเราเนี่ยมันใกล้ทันกันแล้วนะ ที่สำคัญตอนนี้ของเรานะครับตัวละครที่ตามอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีเพียงแค่ตู้ merlin แล้วก็วาเลนติร่างใหม่กับ eastin แดงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลังจากหมดตู้ดัตเขียวตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นวาเลนติกับ eastin นะ และหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่า merlin เฟสน่าจะยังไม่มานะ เพราะว่ามันควรจะทิ้งช่วงออกไปจากนี้นะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าค่อนข้างมีโอกาสนะครับที่ช่วงเวลาระหว่างนั้นเนี่ยจะมีเป็น collabo เข้ามาแทรกนะครับ แต่ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะครับ รอทาง Official ประกาศอีกทีละกัน แต่สำหรับใครที่จะเปิดหาตัวละคร collab นะครับ ผมก็แนะนำว่าเก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่านะตอนนี้ เพราะผมคิดว่ามันใกล้มากแล้วครับ ก็สำหรับ PVP ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเล่นในโหมดชั้นสูงดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นโหมดชั้นสูงกันมานานแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่ผมใช้ในรอบนี้นะครับก็จะมีเป็นดัตคุ้มคลั่งตัวใหม่นะครับโดฟ้า derieri ฟ้าแล้วก็ตัวที่4 support เนี่ยผมจะใช้เป็นน้องเมลัสคิวล่าแดงของผมนะครับสำหรับสาเหตุที่ผมเลือกใช้ตัวละครเหล่านี้นะครับสาเหตุง่ายๆเลยนะคือทุกตัวของผมในนี้นะครับผมทำของ UR ให้หมดแล้วนะผมก็เลยเลือกตัวละครเหล่านี้มาใช้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาไล่ดูไปทีละตัวเลยนะสำหรับดัตของผมนะครับปัจจุบันเนี่ยผมใช้เป็นโจมตีกับป้องกันนะครับส่วนโดรฟานะครับแน่นอนว่าใช้เป็นเลือดกับป้องกันนะ derieri ก็เหมือนกันครับผมใช้เป็นเลือดกับป้องกันนะครับและสุดท้ายน้องล่าของผมเนี่ยผมใช้เป็นโจมตีป้องกันนะแต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยผมคิดว่าใช้เป็นเลือดป้องกันจะดีกว่านะครับแต่อันนี้เนี่ยคือผมทำมานานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนของให้น้องนะครับพูดง่ายๆก็คือเอามาใช้ก่อนนะก็สำหรับ support นะครับดัตเนี่ยผมจะใช้เป็นเอทาโรซานะครับเพื่อเร่งเอา crit damage นะส่วนโดฟ้าเนี่ยผมใส่ diane เอาป้องกันครับแล้วก็ derieri เนี่ยผมใช้ทามิเอลนะครับที่สามารถช่วย regen ได้นะและสุดท้ายน้องล่าผมนะครับก็แน่นอนว่าใช้เอสคานอมา support นะครับสำหรับอาหารที่กินทีมนี้นะครับผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มเกรดไม้ตายนะเพราะว่าทีมดัตเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นทีมแข่งกันจ้องตานะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาลุยกันเลยดีกว่า3 2 1ไปครับ โอเคครับมา เราเจอเป็นป่าเดวันเลยนะครับทีมแรก ก็ทีมนี้นะครับอย่างที่รู้กันนะเราต้องรีบ รวมเกรดก่อนครับใครเก็บเกรดได้ก่อนคือได้เปรียบนะ โอเคครับเขาสกิดมาแบบนี้เราต้องตีแล้วนะ ไม่ตีไม่ได้ครับงั้นเสียเกรดไม้ตายฟรี ก็บอกเลยครับเข้าทางสุดๆมา derieri นะครับล้างท้อนก่อนนะครับแล้วก็ตีป่าเดวันเลยแล้วกันนะผมคิดว่าน่าจะเข้าอยู่ครับแล้วก็ใช้ดัดซ้ำไปอีกทีนึงครับ มา โหดู derieri เราต่อยโคตรแรงครับ เรียบร้อยไหม โอเคครับ <laughs> เรียบร้อยนะป่า แล้วฟาดซ้ำไหมครับ โอเคสกิดแบบนี้อาจจะเป็นบอทนะครับทีมนี้ไม่เป็นไรเราจัดเต็มอยู่แล้วครับกับทุกคอมที่เจอนะมาเดี๋ยวผมก็ ดัด skill ไปเลยนะครับหนึ่งทีแล้วก็ แช่ไว้ก่อนแล้วกันนะ
噛みちぎり
โอเคครับ
燃えてきます。
ulti เก็บไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับโกเทอร์ ต้องตายแล้วล่ะ โอเคครับโอ้โหเดียวลืมเกิดใหม่ได้นะครับ passive อลิซาเบธ
噛みちぎり。
โอ้โหโกเทอร์ไม่ตายนะแต่ไม่เป็นไรครับ
噛みちぎり。
เหลือแค่ตัวเดียวนะ เรียบร้อยครับ
この俺自身が魔人王になることだ。
โอ้ มาครับเราเจอทีมเป็นป๋าเดอะวันนะคุณคูมาครับ โอเคเขาได้เริ่มก่อนนะอันนี้
悪夢から覚めることができる。
โอ้โหเขาใช้โจมตีสวนมาเลยนะครับไม่เป็นไรอันนี้ ก็เดี๋ยวเราเก็บเกรดไปก่อนได้ครับ มาก็แน่นอนว่าใช้พี่โดไปก่อนเลยนะครับ นี่2ใบนะแล้วก็ อีกใบนึงเนี่ยผมใช้เป็น ดัตแล้วกันครับผมใช้เป็นดัตต่อไปก่อนนะมา
噛みちぎり。
โอเค ไม่มีการดัดขึ้นมือเลยนะ โอ้โหดูเขาเล่นเกตป่านะครับอันติป่ามาแล้วนะอันนี้น่ากลัวโคตรๆครับ รอบหน้าหยุดไม่ได้ด้วยนะสำหรับป่าก็เดี๋ยวผมรวมน้อง derieri ไว้ก่อนนะครับตั้งทอนไว้แล้วก็อีกใบนึงเนี่ยผมแช่เป็น โกเทอร์ไว้ก่อนแล้วกัน
え？
燃えてきます。失礼。
โอเคครับเดนเน่เรา
我をたたえ。
เดลีเอลีนะครับไหวไหมเนี่ยโอเคยังไหวอยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ 150,000ตายไหมเนี่ย โอเค 40,000ครับ เรารอดตายนะ ก็เดี๋ยวผมทอนโดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ อันติไปเลยนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมแช่เป็นอลิซาเบธนางฟ้าไว้ครับดีไหมไม่ดีนะแช่เป็นโกเทอร์ดีกว่า
ヘビーメタル。
เท่าไหร่ damage พี่โดโอเคได้อยู่ครับได้อยู่
燃えてきます。
damage ไม่แย่ damage ไม่แย่ ล็อกการ์ดโกเทอร์โดนไป4ใบครับ
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหโดน stun นะพี่โด ไม่เป็นไรครับ
諦めるのはまだ早いです。
เดี๋ยว 2ตัว เอ้าเดี๋ยวเขาตีใส่โดซ้ำ2ทีก็โอเคถือว่าดีครับอันนี้ ต้องเก็บอลิซาเบธนางฟ้าก่อนนะ นี่ครับมา โอเคครับ
まだ全てが終わったわけではありません。
<laughs> เขาน่าจะพลาดอะไรสักอย่างนะเขายอมแพ้เลยครับ ก็มาครับ โอ้โหเดี๋ยวค่าพลัง 270,000 นี่คืออะไร <laughs> เดี๋ยว โอ้โหเพื่อนๆบอกเลยอันนี้นี่เราน่าจะโดนนวดนะ
悪夢から覚めることはできない。
โอ้โหเขาช่ำอย่างแน่นอนอ่ะดูจากทรงแล้วนะครับ เอาไงดีเดี๋ยวผม นี่นะ ทอนพี่โดไว้ก่อนครับแล้วก็ใช้ดัดตีตอดไปก่อนเลยแล้วกัน เปิดก่อนได้เปรียบครับ
ヘビーメタル。噛みちぎり。
โอเคโอ้โห
悪夢から覚めることはでき
ได้อยู่ครับตีมาเยอะตีมาเยอะๆ แบบนี้เราน่าจะตีเข้าครับ ก็มาเดี๋ยวผมใช้ นี่นะ ดัตครับเก็บลูโดเชลไปเลยนะ ถ้าเก็บไม่ได้เนี่ยผม แช่ซ้ำไว้แล้วกันนะ <laughs> ได้ไหมเพื่อนๆว่าเก็บได้ไหม จริงๆผมคิดว่ามันควรจะเก็บได้นะแต่เอาชัวร์ดีกว่าครับมา ไม่อยากประมาทครับ
噛みちぎり。
แรงอยู่ตายไปลูโดเชล เรียบร้อยครับ เสียดายน่าจะล็อกเป้าโกเทอร์ไว้นะ
燃えてきますね。
ถูกตัวด้วย โหเยี่ยมครับ โอเคตอนนี้ป่าไรเทียมทานนะครับ turn นี้ โหดูเขารวมป่ารัวๆครับ ulti มาแน่นอนเรียบร้อย ป่า ulti มาแล้วนะก็ อันนี้หยุดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผม ต่อยทำ damage ไปก่อนแล้วกันแล้วก็ทอนไว้ครับ derieri ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมรวมดัดทิ้งไว้ครับมา แดนตี2ตัวนะ แต่ค่าพลังป่าเขาขนาดนี้ผมคิดว่าป่าเขาเนี่ยน่าจะ ulti ตันนะครับ ผมว่าโอกาสบิน2ตัวสูงมาก ตายตัวเดียวได้ไหมโอ้โห204ใส่พี่โดใส่โอ้โหใส่ดัดครับ
โอเค Triple kill.
โอเค triple kill โอเคครับ เดี๋ยวโอ้โหการ์ดน้องล่านี่คืออะไรเนี่ยการ์ดมาดีมากนะแต่ไม่ไหวครับ อ่ะตีต่อไปครับลองดูแล้วกันนะ
黙りなさい。
โอเค โอเคครับเรียบร้อยครับ โอ้บอกเลยป่าเดอะวันนะครับ มาครับก็บอกเลยนะโดนไปตาเดียวนี่จุกเลยครับเมื่อกี้ ก็สำหรับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะตาที่4แล้วครับสำหรับคลิปนี้นะมา โอเคเขาเอาโกเทอร์ต่อมาก่อนเลย ซาริเอลตัวนี้ก็ตัวเอาเรื่องครับ ใส่น้อง derieri มา เรียบร้อยใช้เกมไม่ตายไม่ได้โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ผมว่าเขาไม่รอดว่ะแบบนี้ ก็เดี๋ยวผม ทอนโดไว้นะครับแล้วก็ใช้ดัตนะเก็บซาริเอลก่อนเลยครับ หรือว่าเก็บป่าก่อนดีวะ ซาริเอลแล้วกันผมว่า หรือป่าดีอะเอาป่าแล้วกันครับมา
噛みちぎり。
ป่าต้องตาย
黙れ。
ดับอนันตการ เรียบร้อยครับ 203,000 โอเคบอกเลยครับอันนี้เกมเร็วนะ <laughs> ตานี้เกมเร็วโคตร ต้องโดนการห้ามโจมตีนี่ไงเรียบร้อยครับ
これでどうだ。
楽しいな。
โหแรงอยู่แรงอยู่ ก็มาครับ อันติพี่ดัดไปเลยนะครับแล้วก็ ตั้งทอน derieri ไว้นะส่วนอีกใบนึงเนี่ยผม ต่อยซาดิเอล3ใบแล้วกันครับมา โหดู <laughs> บนหัวดัดนี่
忠告だ。
buff เยอะโคตร
生地タフだと地獄を。
ๆเรียบร้อยครับ
この俺自身が魔人王になることだ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับดัดคุ้มข้างเขียวตัวใหม่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะถ้าใครที่ชอบเล่นสายใช้สมองวัด step นะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆนะเพราะบอกเลยว่าถ้าเราพลาดช็อตเดียวนะครับมีแต่ตายกับตายนะครับสำหรับดัดตัวนี้แล้วก็ถ้าเราไปเล่นในโหมดสามัญเนี่ยใครที่ ulti ไม่สูงนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะเล่นค่อนข้างลำบากนะสำหรับตัวละครตัวนี้นอกจากจะต้องใช้ ulti สูงนะครับถึงสามารถเก็บศัตรูได้แล้วเนี่ยเรายังต้องพึ่งตัวละครบัญญัติในทีมด้วยนะสำหรับตัวนี้ปั้นสุดตัวเดียวนี่ไปไม่ค่อยรอดนะครับเราต้องมีพรรคพวกที่ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังชั่งใจอยู่นะว่าจะเปิดตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับควรจะลองดูทรัพยากรใน ID เพื่อนๆด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเปิดได้มาแล้วเราไปเล่น PVP ใช้จริงเนี่ยอาจจะไม่สนุกอย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเป็นสายอวยนะครับเปิดไปเลยครับเอาตัวที่ชอบไว้ก่อนดีที่สุดนะและสำหรับดัตตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้ดัตตัวนี้นะไม่ค่อยชอบสไตล์การเล่นแบบนี้สักเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ามือผมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปเล่นในโหมดสามัญค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าโอกาสชนะแพ้เนี่ย 50-50 เลยครับคือถ้าเกิดเล่นพลาดช็อตเดียวเนี่ยผมก็บินนะแต่ว่าถ้าเกิดเขาพลาดช็อตเดียวเนี่ยผมก็ชนะเขาได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่พูดไปเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะต้องไปลองชิมกันเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ